There's not much to do when all I can is thinking about you.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องบ่ได้มาพ้อกันโดนเนาะค่ะ ยายนั่นกะยากยากค่ะช่วงนี้ กะได้ลงแต่คลิปช็อตไว้เนาะค่ะเนาะ จังใดกะบ่ว่าสิเป็นคลิปช็อตคลิป สั้นคลิปยาวเนาะค่ะยายนั่นก็ฝากพี่ฝากน้องกะให้การสนับสนุนยายนั่น ไปคือเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ค่ะ ที่จริงอันยายนั่นก็ว่าสิไปเล่นโยคะล่ะค่ะ แต่ว่าพอดียายนั่นได้ของฝากเนาะค่ะ จากช่องของน้องน็อก น็อกฮั่นแน่วเนาะค่ะ น็อกเพิ่นส่งอันว่าส่งกล้วยมาให้เอื้อยกินว่าซั่น ของมาเมื่อวานยามมื้อแลงเนาะค่ะยายนั่นก็เลยเลิกงานแล้วมื้อนี้ยายนั่นก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวสิมาเปิดกล่องของฝากน้องน็อกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องซะก่อนจั่งค่อยไป เล่นโยคะเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้วันหยุดค่ะ เปิดเลยค่ะพี่น้อง โทรศัพท์กับแบตบ่หลายค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้กล้วยมาให้ ก็บอกว่าน็อกบ่ต้องส่งดอก มันเกรงใจเนาะค่ะ เพราะว่า ของมันก็หนักเนาะค่ะ ค่าส่งค่าหยังก็สิหลายก็บ่ยอมค่ะพี่น้อง โอ้ย ได้กล้วยกับอัน นี่ค่ะพี่น้อง ได้กล้วย อันนี้เป็นกล้วย เอิ้นว่าหยังกล้วยอบน้ำผึ้งเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดเองเด้ค่ะพี่น้อง น็อกฮั่นแน่วอะค่ะ แชมอีหยังหั้นนะ <laughs> บุคลิกของเพิ่นอุ้ยเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง กล้วยอบน้ำผึ้งชัดบ่ค่ะ จะมืดแน่นิดหน่อยยายนั่นบ่ได้เปิดประตู เดี๋ยวลองเปิดจักหน่อย ค่ะ แจ้งขึ้นมาแน่เนาะค่ะเนาะนี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง สิต้องซิมก่อน แล้วก็เพิ่นส่งกล้วยหอมทองมาให้นำเนาะค่ะ กล้วยหอมทองก็ส่งมาให้กันมึงดู พี่น้อง YouTube เฮาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งนะค่ะ คุณน่ะค่ะพี่น้อง บักหลายหนึ่งก็สิได้อันแจกพี่แจกน้องเลาะๆนี่กินเนาะค่ะยายนั่นก็คือสิ กินผู้เดียวคือสิอันกินบ่ทันเนาะค่ะ แต่ว่าก็ส่งมาตอนเขียวๆอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อย ก็คงจะสุกค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นกล้วยหอมทองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายนั่นสิลองซิมอัน กล้วยอบน้ำผึ้งนะคะพี่น้อง เอานี่ล่ะ เราจะลองชิมนะคะ โอ้ย ยายนั่นจิมักกินกล้วยอบน้ำผึ้งค่ะ เฮ็ดเป็นเนาะค่ะพี่น้อง คืออีหลีค่ะ นุ่มๆกรุบๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้องตากให้มันแห้งจักหน่อยบ่ฮึ พอดีเลยค่ะยายนั่นเป็นคนมักกินกล้วยแบบนี้ค่ะพี่น้อง กล้วยอบน้ำผึ้งเนี่ย ไปพ้ออยู่ไสกะมักซื้อมาไว้แต่กินค่ะ เดี๋ยวยายนั่นสิถามนอกเบิ่งว่านั้นต้องตากจักหน่อยหรือเปล่า แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องนอกเด้ออุตส่าห์ส่งมาให้เนาะ มันก็หนักๆเอื้อยก็ว่าบ่ต้องส่งดอกนอกจากสิค่าใช้จ่ายในการส่งเนาะค่ะจักสิค่ากล่องค่าแพ็คค่าเสียเวลาไป เพิ่นก็บ่ยอมค่ะพี่น้องเพิ่นอยากส่งมาให้กิน สิล่ะค่ะพี่น้องอันเฮาเฮ็ด YouTube มาเนาะค่ะเฮาก็ได้พี่ได้น้อง แบบว่า บ่แม่นสายเลือดบ่แม่นพี่บ่แม่นน้องกัน แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆที่เฮาได้คุยเนาะค่ะได้คุยได้ติดต่อกัน มีความจริงใจให้กันนะคะพี่น้อง บ่ได้แปลว่าผู้ที่บ่ได้ส่งของฝากมาให้บ่มีความจริงใจเด้อค่ะเพียงแต่ว่า คือ จังนอกสิเพิ่นก็มีของของเพิ่นอยู่แล้วเนาะค่ะเพิ่นก็มีของของเพิ่นอยู่แล้ว แล้วก็ อยู่บ่ได้ไกลกันค่ะก็อยากให้กินอยากให้ อยากเรียกว่า เฮาได้ซอยเหลือกันเนาะค่ะพี่น้องก็อยากตอบแทนเอื้อยจั่งซี้ก็เลย เอาคันอยากเป็นความตั้งใจอีหลีนั่นก็บ่ขัดเนาะค่ะเพราะว่าที่จริงคือยายนั่นก็จะเป็นคน ค่อนข้างขี้เกรงใจหลายๆช่องที่ส่งมาให้ยายนั่นกินเนาะค่ะแล้วบ่ว่าจะเป็นช่องพ่อใหญ่นุหน้าไก่หวยเนาะค่ะแล้วก็จะเป็นช่องของพี่ ของสาวสุ Channel จังซี่ค่ะพี่น้องแล้วก็ของมาดามกะปิจังซี่ค่ะ ค่ะคือก็เพิ่นก็อยากส่งนะคะพี่น้องค่ะแต่พี่น้องทาง YouTube ของเฮาน่ะส่วนมากที่ยายนั่น ได้รู้จักได้คุ้นเคยได้คุยได้จากันนะมีแต่ผู้น่าฮักค่ะพี่น้องค่ะบ่จำเป็นต้องส่งอิหยังมาให้กันดอกเนาะค่ะเนาะจริงๆแล้วก็ ผู้ใดบ่ส่งบ่หยังก็ยายนั่นก็บ่ได้คิดหยังหลายเด้อค่ะพี่น้องก็ฮักแพงกันไปคือเก่าเฮาก็อยู่ในวงการเฮาก็ต้อง การทำ YouTube ของเฮาเฮาก็ต้องมีพี่มีน้องเนาะค่ะเฮาก็บ่สามารถเฮ็ดผู้เดียวไปได้ย่างไปผู้เดียวไปได้เนาะค่ะ แค่มีความจริงใจความเอื้ออาทรความ ความฮักกัน เท่านี้ล่ะค่ะที่วงการของเฮาต้องการเนาะค่ะ ส่วนอื่นๆที่มันเพิ่มขึ้นมันก็เป็น ความรู้สึกดีๆที่อยากให้เนาะค่ะที่อยากให้กันก็ตามโอกาสตามวาระเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ยายนันก็คงสิต้องขอโตไปส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณของฝากจากน้องน็อคฮันแนลอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยค่ะช่วงนี้ก็ มีวิบวับตัวใหม่เข้ามาเนาะค่ะเนาะก็จักจังใดเพิ่นก็ว่าพอแล้วในประเทศไทยหนึ่งรายเนาะค่ะค่ะจังใดก็ดูแลตัวเองทุกคนให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะยายนั่นก็ อันยากๆช่วงนี้มันสิปลายปีงานก็หลายค่ะพี่น้องก็อาจสิบ่มีเวลาเฮ็ดคลิป เป็น กิจจลักษณะปานใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวทุกอย่างผ่านพ้นไปเฮาจั่งค่อยมาพ้อมาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ยายนันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวยายนันก็สิไปออกกำลังกายค่ะพี่น้อง
Barely, I need you now. I need you now.